กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับวิชาเศรษฐกิจพอเพียงทช11001ระดับประถมศึกษานะคะ วันนี้นะคะครูปองทิพย์ กงศรีพันธ์นะคะ ก็จะมาสอนนะคะในเศรษฐกิจพอเพียงอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรื่องนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของการวางแผนการใช้จ่ายของตนเองและในครอบครัวค่ะ ในการวางแผนการใช้จ่ายเงินเนี่ยโดยการจัดสรรนะคะรายรับและรายจ่ายโดยมีแนวทางการปฏิบัติดังนี้นะคะ1ก็คือการหารายได้นั่นเองนะคะ2ก็คือการใช้จ่ายโดยพิจารณานะคะใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นเท่านั้นและ3นะคะบันทึกรายรับรายจ่ายค่ะนักศึกษามีใครที่บันทึกรายรับรายจ่ายเป็นของตัวเองบ้างไหมคะถ้ามีคุณเก่งมากค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูว่าการบันทึกรายรับรายจ่ายเนี่ยคืออะไรนะคะในส่วนของการทำบันทึกรายรับรายจ่ายนะคะในแต่ละวันเนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตประจำวันมากเลยนะคะนอกจากที่จะให้เรารู้จักการบริหารเงินแล้วนะคะก็ยังช่วยให้เครื่องมือในการควบคุมค่าใช้จ่ายเนี่ยในแต่ละเดือนของเราอีกด้วยนะคะเพราะในบางครั้งเนี่ยเราก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะคะว่าเงินของเราเนี่ยเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยมันออกไปทางไหนบ้างจนทำให้บางครั้งนะคะในการแก้ไขปัญหาเนี่ยเรื่องเงินขาดมือหรือเงินติดลบในแต่ละเดือนเนี่ยอาจจะมีปัญหามากขึ้นนะคะ ปัญหาเนี่ยสามารถแก้ไขด้วยได้นะคะด้วยวิธีการทำงบประมาณนะคะรายวันหรือว่าบัญชีครัวเรือนรายรับรายจ่ายนั่นเองค่ะ ในแต่ละวันการทำบัญชีนะคะรายรับรายจ่ายเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวของเรามากที่สุดเลยนะคะซึ่งเราเนี่ยสามารถทำได้ทันทีโดยในการบันทึกเนี่ยไม่ยุ่งยากเลยนะคะและปัจจุบันเนี่ยการทำบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยมีความสะดวกสบายอย่างมากเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างนะคะของการทำบันทึกรายรับรายจ่ายนะคะ ดูอย่างตัวอย่างนะคะเงินเข้ามาเงินเดือนเข้ามาเท่าไหร่นะคะจ่ายค่าห้องไปเท่าไหร่นะคะเงินออมนะคะให้พ่อแม่หรือเปล่านะคะจ่ายค่ากับข้าวนะคะจ่ายค่าเบ็ดเตล็ดนะคะรวมถึงการมีตะกร้าสำรองฉุกเฉินด้วยนะคะในกรณีถ้าเกิดเรารถยางแตกหรือว่าเราป่วยไข้ขึ้นมานั่นเอง ต่อไปนะคะ ถ้าเราทำรายรับรายจ่ายแล้วนะคะเราเห็นว่าบัญชีรายรับรายจ่ายของเราเนี่ยมันมีความเคลื่อนไหวในการจ่ายมากที่สุดนะคะให้ลองลดค่าใช้จ่ายนะคะหรือว่าลองเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนดูนะคะในการลดรายจ่ายเนี่ยให้กับครัวเรือนเนี่ยโดยส่วนมากนะคะจะเป็นเรื่องของปัญหาหนี้สินในครอบครัวนะคะแล้วก็ปัญหารายจ่ายไม่เพียงพอเนี่ย ทำให้เราเนี่ยรู้สึกหนักใจนะคะในการทำบัญชีครัวเรือนเนี่ยค่ะถึงมีประโยชน์มากนะคะแล้วก็ในการตัดสิน ใจนะคะตัดของที่ไม่จำเป็นออกไปนะคะรวมถึงเก็บออมไว้ในเวลาฉุกเฉินนะคะเช่นเจ็บป่วยอุบัติเหตุนะคะโดยการสรุปการใช้จ่ายนะคะมีทั้งหมด3แบบนะคะ แต่ถ้าเห็นในสไลด์เนาะทำไมมี 5 แบบมันแบ่งย่อยออกมาอีกนะคะ อย่างแรกนะคะ เราเงินเข้ามาเราใช้จ่ายตามชอบใจได้นะคะ ใช้จ่ายตามชอบใจแล้วยังไงต่อแบ่งหมวดหมู่ไว้นะคะ อย่างเช่นใช้ในสิ่งที่เราต้องการใช้นะคะ ใช้กับครอบครัวของเราเองนะคะ รวมถึงใช้กับสังคมนะคะ อันที่3นะคะเป็นการทำบุญทำกุศลค่ะ มีใครที่แบ่งเงินออมไว้ทำบุญบ้างไหมคะ ก็แบ่งส่วนหนึ่งนะคะ ไว้แบ่งปันให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยนะคะ ข้อ4นะคะเป็นการเก็บออมเงินไว้ใช้ในอนาคตนะคะ เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตเราเนี่ยเราจะมีเงิน เข้ามาเพิ่มมากขึ้นไหมนะคะ อย่างเช่นในช่วงยุคโควิดเห็นไหมคะ ถ้าเราไม่มีเงินนะคะ ก็ลำบากเหมือนกันเนาะใช่ไหมอันที่5นะคะในเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนของบุตรนะคะ ก็ต้องมีเก็บสำรองในส่วนนี้ไว้เหมือนกัน อันนี้นะคะจะเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ ซึ่งเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยสามารถทำให้รายได้ของครอบครัวเราเนี่ยนะคะ เพิ่มมากขึ้นได้อีกนะคะ แต่เราก็ไม่จำเป็นจะต้องทำในภาพรวมที่มันใหญ่ขึ้นนะคะ อาจจะแบ่งส่วนนะคะทำในคอนโดของเราหรือว่าในบ้านพักของเราก็ได้นะคะ โดยทฤษฎีเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยนะคะ แบ่งออกเป็น 30 30 แล้วก็ 10 นะคะเดี๋ยวครูจะอธิบายให้คร่าวๆนะคะ 30 นะคะ คือการปลูกข้าวเนาะเห็นไหมคะในตัวที่อยู่มุมซ้ายมือของเรานะคะ ก็จะเป็นรูปการปลูกข้าวนะคะ อีก 30นึงนะคะ เป็นเรื่องของนาข้าวนะคะ อีก 30นึงก็จะเป็นการปลูกผักหรือพืชต่างๆนะคะ อีก 10 นะคะก็จะเป็นที่อยู่อาศัย ถ้าเราไม่มีพื้นที่ขนาดนี้นะคะ เราจะทำในรูปแบบของ มินิมอลของเราได้ไหม เราทำได้นะคะ ถ้ามีห้องพักของเราในการปลูกข้าวเนี่ย เราอาจจะไปปลูกพืชต่างๆนะคะ ที่เราสามารถกินได้แล้วก็เก็บไว้ขายได้นะคะ อีกอันนึงนะคะก็จะเป็นการปลูกผักหรือผลไม้ที่เราใช้กินตามฤดูกาลนะคะ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยขุดสระนี้ครูว่ามันถ้าเราอยู่ในคอนโดมันก็จะยากนิดนึงนะคะ อาจจะเปลี่ยนเป็นขยายในพื้นที่บางส่วนนะคะ ที่เพิ่มมากขึ้นเนาะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนาะในรูปแบบของครัวเรือนเนี่ยก็อยู่ในปริมาณที่พอเหมาะสมนะคะ ไม่ต้องใหญ่ไปนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่ ซึ่งจริงๆแล้วเราจะเจาะลึกในเรื่องตรงนี้มากขึ้นนะคะ เดี๋ยวสกร.อำเภอเมืองจะมีโครงการแบบนี้นะคะ ให้ศึกษาเพิ่มเติมแน่นอนนะคะ ยังไงแล้วแต่ก็เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงของเราเนี่ยก็จบไปแล้วนะคะรวดเร็วมากเลยสำหรับทช11001นะคะ ของวิชาประถมศึกษานะคะ ไว้พบกันใหม่วิชาถัดไปนะคะ บ๊ายบาย